ก็อาจจะต่อ มันดีเปล่าวะโมลีเนี่ยมันถือว่าดีไหม
ดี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 
ดีไหมเหรอเฮ้ยมีคนฟ้องซ้อมเครื่องนั่นแหละ
โทเทมไม่เอาเหรอโทเทมไม่เอาเหรอโทเทมโทเทมเห็นไหมน่ะโทเทมแกะแกะเออ พี่ไม่รู้มีรูนไหมนะพี่จุ่มยาวเลยพี่ปั่นดีกว่า โอเคกูไปละ
อ๋อ
อ๋อหอไปแล้วจ้า
เตอร์กูว่าแล้ว เพื่อนโดน เพื่อนโดน
พี่อยู่กับคอเดตเอ้ยคอเดตก็เฮียละไอตัวอะไรเนี่ยลอรี่
เขามีโดนปะ
ไม่รู้อะลอรี่ไม่ยอมลุกอะปั่นยาวเลยจุ่มไป เครื่องนี้เราได้3,000แต้มปาที่ปั่น3,000ก็ตายได้
เสียงเอฟเฟกต์ด็อกเตอร์มันไม่เป็นเสียงด็อกเตอร์อะ
ใช่พี่นึกว่าพวก Trapper อะพี่ไม่รู้ว่าเป็นด็อกเตอร์ที่ซ้ำไม่แกถ้าไม่
หนูนึกว่าตัวเลยอะ
ulti
บั๊กหรือเปล่าครับมีใครรู้ไหมคนที่ดูอยู่มีใครรู้ไหมว่ามันบั๊กหรือว่าเขาเปลี่ยนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สงสัยมานานแล้วอะ
เฮ้ยเพื่อนจุกนานอยู่เครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้เสร็จ ไปก่อนนะถ้าสมไม่ลืมเลยว่าเฮ้ยโทเทมกูขอแล้วกัน
อยู่ญี่ปุ่น
มาเฮ้ยมีตื่นเต้นการไลล่านะ ใช่ไหมใช่ใช่
ว่าไปมันแสดงว่ามีรูนนะดิ
ไม่รู้เหมือนกัน พี่แกไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าปลาลำปั่นดูดิพี่ไม่แน่ใจ เพื่อนหลุดนะ หลุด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 เออหลุดแล้วล่ะ
ยังไม่รูด
เอ้าเมื่อกี้หลุด
มีรูนมีรูนจริงๆพี่อ้ำมีรูนจริงๆต้องถาม
โอเคโอเคโอเค
รูนเขียวนะ
ถือว่านานถือว่านานได้เกือบ2เครื่อง
เรา คนญี่ปุ่นจุกปะ เราไว้ใจให้คนญี่ปุ่นจุกเลยนะเว้ย
เขามีโมลีอ่ะเราควรยกตอนไหนอ่ะเฟส2เฟสแรกพี่ไม่รู้
สองเขาได้เป็นเมนเหรอ ไม่นานเหรอ
ไม่ เบสไม่เบสเบสเหรอ ไม่เบสนะ
เปลี่ยนไม่เป็น
เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาตามใคร เขาเดินเอาเขาอันติปะยัง
ไม่อันติ
เดิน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  พี่อยากช่วยอ่ะ
อันติอันติแหละไม่เจอใคร
อันติเอออันติ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่อ้ำจะไปช่วยได้ปะ หนูซ่อมอยู่อะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขาไม่อยู่กับพี่นะแต่เขาอยู่แถวพี่
หนูปล่อยเครื่องไม่ได้ดิมันรูนอะ
เขาอยู่กับเพื่อน
มันอยู่กับเพื่อนอยู่กับไปช่วยเลย หนูปล่อยเครื่องไม่ได้จริงๆพี่อ้ำ แล้วเพื่อนมาทางนี้ด้วยเห็นปะ
แล้วล่ะพี่หิวเพื่อนเพื่อนเที่ยวอยู่ เพื่อนเดี๋ยวค่อยสัญญาเพื่อนเออ
ติดแล้วเนี่ย อยาอยา โอ้ย โอ้เครื่อง99พี่อ้ำเห็นเครื่องที่หนูซ่อมอยู่ปะ
ไม่เห็นมันคือเครื่องไหน
เครื่องตรงเนิน
เนิน มันมีสองเนินเดี๋ยวหาสักเนิน
เนินตรงรถเคนบ้านใหญ่
โอเคพี่เข้าใจแล้ว เฮ้ยรุนหายรุนหายรุนหายหายจริงหายจริง พี่มาแล้ว
แม่งไม่มี safe zone กูได้ทักหาใครดิ
พี่ปั่น อยู่50 เอ้ยกับ70
พี่อ้ำหนูล้ม
70
เอ้าไม่ล้ม
พี่ ถ้าพี่ปั่นเสร็จพี่บล็อกให้ทีนึงถ้าไม่เสร็จก็ตัวประมาณนะครับ
ล้ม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 จริงๆล้มจริงๆล้มจริงๆใช่ล้มจริงใช่
เสร็จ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 
สวย
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวพี่วิ่งฉีกไกลๆก่อน
ใช่
เดี๋ยวเขาอันติเดี๋ยวเห็นพี่เว้ยฉีกไปไกลเลย
ใช่ เอ้าเขาไม่แขวนพรุ่งนี้ล่ะ ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ
อ๋อ
เสากิจกรรมเปล่าเป็นไปได้เสากิจกรรม
กิจกรรม ใช่ใช่พกกิจกรรม
เขาน่าจะอันติอ่ะเดี๋ยวพี่รอช่วยพี่รอตรงนี้
ยังยังยังไปอันติฝั่งนู้นว่ะฝั่งบ้านใหญ่อ่ะ
รอโอเคโอเค
แถวบ้านใหญ่อ่ะน่าไม่รู้สึก
พี่ อุ้ยอีเหี้ย
อ่ะอันตินั่นแหละ
ชิบหายแล้วปลาลาก่อนให้เพื่อนช่วย อยู่กับพี่ละ
ทำไมในแมปหนูเห็นแค่สองคนน่ะพี่อ้ำอีกคนนึงไปไหนอ่ะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ไม่รู้คนอื่นจะตอนนี้อยู่กับพี่ละ
เอ้ยซ่อมด้วยกันเหรอหรืออะไรวะ
ไม่รู้แต่เขาอยู่กับพี่พี่ช่วยไม่ได้ตอนนี้ เพื่อนต้องช่วยเพื่อน
ขอบคุณเลดคนดูครับโอ้แต่ความจริงจะลง stream แล้วนะ
อยู่พี่อยู่พี่
ขอบคุณเลดคนดูครับ
แล้วเพื่อนไม่ช่วยอ่ะเฮ้ยเขากลับนะ
ขอบคุณครับ เนาะ เก้า ก็ไม่มีใครมาช่วยอะ
โอ้ วอต
เพื่อนมาเพื่อนมา
เออ
เพื่อนมาเพื่อนมาเรารีบมา เออโมริโชว์ไป <chuckles> ขอบคุณเลดคนดูครับขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณ follow ครับเดี๋ยวมาอ่านให้เด้อ อืมขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณก็อะ
เข้าตู้เข้าตู้อยากแทงหลังเข้าตู้เลย
พี่อ้ำหนูไม่เจอตู้อะ ไหนตู้อะ
สวยแล้ว พี่บล็อกไม่ได้วะ พี่ไก่พี่กำลังวิ่งไปบ้านเล็ก
อ๋อนั่นคือประเด็น แม่งด็อกเตอร์ด้วยเนี่ย ไม่หนูแทงไม่โดนพี่อ้ำจริง
เหรอโอเคโอเคงั้นก็
ๆนั่นแหละแทงไม่โดน
สีอะไรวะ
<chuckles> ไปแล้วเจอกัน <chuckles> ไปแล้ว
โดนแน่นอนเดี๋ยวก็โดน
ไปแล้วอย่า
ไม่นะเออล็อกหัวสมอง
โดนเกาโดนสระผมอ่ะ โอ้แทงหลังไม่โดนด็อกเตอร์หนูสั่นกลัว
แทงยากเข้าใจ
<chuckles>
กูแล้วล่ะไปแล้วนะ
อย่างฮา
นี่สวยเพื่อน
ตาไหลส่งกันเป็นทอดๆบุกมาเชลเลย เพื่อนเฮ้ยเรารีบปั่นจะเสร็จแล้วนะ
ผีอยู่ไหนวะ
วันนี้ต้อนรับทุกคนเลยขอบคุณนะครับ
เอ้ากูแล้วล่ะ
ขอบคุณ follow นะเดี๋ยวอ่านให้นะ ขอบคุณ follow นะครับคุณครีมคุณจินจิใช่ไหมคุณเจลคุณจินจิขอบคุณ follow นะคะบุกมาเจอมาดีกว่า
เฮ้ย
<chuckles>
เอามา
เพื่อนเสร็จเพื่อนเสร็จเพื่อนเสร็จ
สวยเพื่อน
ถ้าโมริเขียวนี้ <chuckles> เท้าจิกตีนจิกอะโมริเขียวอะ
เอ้าอยู่นี่เฉยเลยผีเวน
เพื่อนเพื่อนศพเราศพเราศพพยาบาลเพื่อน
ตกใจ
ขอบคุณคนดูด้วยนะคะขอบคุณ follow ด้วยนะ เดี๋ยวน่าจะเล่นอีกสักเกมสองเกมก็ลงแล้วนะ
เฮ้ยเพื่อนหลุดว่ะเพื่อนหลุดผีว่ะ หลุดจริงหลุดจริง
ดิฉันผู้ที่โดนโมริคนเดียวในเกม
ไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้ว โอ้เพื่อน
ไม่ไม่ไม่เพื่อนโดนไล่ โนวันเปล่า
ไม่เอาพี่ว่ะแต่ไม่มี ถ้ามีรางวัลต้องเอาพี่เว้ย
คืออยู่หลังบ้านใหญ่นะ
ใช่ใช่พี่กำลังไปเปิดเมื่อกี้เปิดไม่ได้พี่
ไม่เพื่อนเพื่อนอยู่
โอเค
พี่อ้ำตรงศพหนูมีกล่องพยาบาลนะไปเอาดิ
พี่เอากล่องนี้แหละ
ตรงนี้แหละที่หนูตายอ่ะ บุกไปเจอโมริเลยโมริต้อนรับเลยเป็นไงล่ะเกินเนี่ยน่าจะโมริแดง
เพื่อนคนนี้น่าจะโมลิ
โมริเลยโมริเลยใช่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 
โอเคเพื่อนเปิดเสร็จเปิดเสร็จเปิดเสร็จเพื่อน
เลยเปิดเลยอ้าวเพื่อนจะ heal ก่อน <chuckles> เหมือนกูเลย
ลีดเดอร์ว่ะไม่ค่อยเห็นใครใส่แล้วนะเนี่ย
อื้อฮือ
สวยเพื่อน
อย่างชอบ
เดี๋ยวรีบหาตาใหม่เผื่อปาได้อีกรอบหนึ่งไปรีบบอกรีบบอก
เพื่อนไม่ออก เพื่อนบอกฉันจะอยู่เรียบร้อยอันติด้วย
จะขอยืนอยู่ตรงนี้ตราบที่ยังหายใจว่าใช่
โอ้ย นี่แหละ เปิดมาเจอโมริเลย
ไทม์เลสเหรอแป๊บนึง
<chuckles> มีคนเลทมาทีเจอโมริเลย เหมือนเคยเจอปะ
ไม่เจอไม่คุ้นไม่ใช่โปรไฟล์นี้ไม่ใช่โปรไฟล์สินะ